มากันที่ข่าวกีฬากันบ้างนะครับ ทีมนักตบลูกยางนครราชสีมานะครับ ฮุ่ยหวางคิวมินซี วีซี ก็กราบสักการะท้าวสุรนารี เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ ก่อนที่จะเดินทางทำการแข่งขันเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ สิบแปด ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เกมที่ สอง ของฤดูกาลที่ศูนย์กีฬาเทศบาลนครนครปฐมครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีอำเภอเมืองนครราชสีมา นายวัชรพลโตมรศักดิ์ประธานสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมา ฮุ่ยหวางคิวมินซีวีซีพร้อมด้วยนายปรีชามิตรสูงเนิน ผู้บริหารสโมสร นายอนุสรณ์บัณฑิต หัวหน้าผู้ฝึกสอน ทีมงานผู้บริหาร และนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมนครราชสีมาคิวมินซีวีซีทั้งประเภทหญิงและทีมชายนะครับ ก็ได้เดินทางมากราบขอพรท้าวสุรนารีเพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนที่จะออกเดินทางไปร่วมแข่งขันเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ สิบแปด ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เกมที่ สอง ของฤดูกาลที่ศูนย์กีฬาเทศบาลนครนครปฐมในสัปดาห์นี้ โดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทีมนครราชสีมาฮุ่ยหวางคิวมินซีวีซีผ่านการลงสนามในศึกวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกเกมแรกของฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยในประเภททีมชายสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการตบเอาชนะทีมพยัคฆ์เซนเซมาได้ สามต่อศูนย์ เซต ส่วนในประเภททีมหญิงนะครับก็ประเดิมลงสนามได้ไม่สวยงามนัก ด้วยการพ่ายให้กับทีมสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค ทีมรองแชมป์เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยคะแนน สามต่อศูนย์ เซต โดยในสัปดาห์นี้นะครับก็ตั้งเป้าที่จะต้องเก็บชัยชนะให้ได้ทั้งสองทีม เพื่อโอกาสในการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ครับ
สำหรับการแข่งขันในเกมแรกพอดีเราก็ไปเจอกับทีมที่แข็งนะฮะในในส่วนของทีมหญิง แล้วก็บวกกับ นักกีฬาต่างชาติที่เดินทางมาสมทบเนี่ย มาช้าเพราะเนื่องจากมีการ เดินทางและการขอเอกสารต่างๆยุ่งยากมากของคิวบานะครับ ก็ไม่เป็นไรฮะเกมยังเหลืออีกหลายนัดเพิ่งเริ่มต้นส่วนทีมชายก็เป็นไปตามเป้า ก็เก็บชัยชนะในนัดแรก ซึ่งก็ เราจะต้องทำให้ดีที่สุดนะครับมันก็มีข้อบกพร่องหลายอย่างทั้งทีมชายและทีมหญิงครับผมก็เราก็เก็บเอาปัญหาที่เราเจอในนัดแรกไม่ว่าจะเป็นทีมชายที่ชนะแล้วเพราะนัดนี้หนักมาก เจอกับทีมไดมอนด์ฟู้ด ก็ส่วนทีมหญิงเองนะครับก็ผมเองก็ได้มีการประชุมทีมแล้วก็ประชุมกับสตาฟโค้ช ก็คิดว่าในการแก้เกมนะครับซึ่งเราดูการแข่งขันของทีมไดมอนด์ฟู้ดที่เราจะเจอเนี่ย ก็ถือว่าสนุกกันแล้วกัน จะพยายามทำให้ดีที่สุดเด็กก็จะมีความมุ่งมั่น เพราะว่าผมไม่อยากให้เด็กไปซีเรียสกับเกม แต่ว่าให้ซีเรียสกับการแข่งขัน และก็ในการที่เราจะต้องเก็บชัยชนะในแต่ละนัดให้ได้มากที่สุดครับผม ก็มีปัญหาอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเนื่องจากตัวมาเสร็จเขาสภาพอากาศที่ไม่ไม่เหมือนบ้านเขาเองเนี่ย ก็อยู่ในอาการเป็นไข้ไม่ได้เป็นโควิดนะฮะ เป็นไข้อยู่ ซึ่งโค้ชเองก็ยังดูอยู่ว่าจะส่งลงหรืออาจจะเก็บไว้ก่อนอะไรเงี้ย เพราะว่าวอลเลย์บอลมันมีเหย้ากับเยือนนะฮะ คือมีเลขหนึ่งและเลขสอง งั้นตรงนี้ก็อยู่ในการวางแผนของสตาฟโค้ชแต่ผมก็บอกว่าถ้าเด็กที่เรามีอยู่เนี่ย มีความมุ่งมั่นและก็แก้เกมของทีมเขาได้เนี่ย ผมเชื่อมั่นว่า ชนะ ในเกมนี้ครับผม อยากจะให้ พี่น้องชาวโคราชแฟนคลับ แคทเดวิลและก็พี่น้องแฟนคลับทุกท่านนะครับ ที่เชียร์และชมให้กำลังใจกับทีมของเราเนี่ย ขณะนี้บอลโลกกำลังแข่งขันอยู่ แต่ก็อย่าลืมว่าวอลเลย์บอลเนี่ยก็มีความสนุกไม่น้อยไปกว่าบอลโลกเลยนะครับ ก็อยากจะให้ท่านได้ ส่งแรงเชียร์มากันเยอะๆ ให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ ผมเองในฐานะประธานสโมสร พร้อมด้วยคณะกรรมการทุกท่านครับ เราจะพยายาม นำแชมป์กลับมาให้พี่น้องชาวโคราชนะครับ แล้วก็ทำความสำเร็จครั้งนี้ให้ได้ ให้ดีที่สุดครับผม
ทั้งนี้ทีมนักตบลูกยางทีมนครราชสีมา ฮุ่ยหวาง คิวมินซี วีซี ในประเภททีมชาย จะลงสนามในศึกเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ สิบแปด ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เกมที่ สอง ของฤดูกาล ด้วยการพบกับทีมไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์สนะครับ เริ่มทำการแข่งขันในเวลา สิบสองนาฬิกา ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศูนย์กีฬาเทศบาลนครนครปฐม ส่วนประเภททีมหญิงนะครับก็จะลงสนามพบกับทีม Diamond Food ไฟเชฟแอร์ฟอร์ส เริ่มทำการแข่งขันในเวลา สิบห้านาฬิกา ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง True ไอ ดี ครับ